กินหมดแล้วเหรอทุเรียน โอ้ กินแรงมาก โอ้ย ยาย่า ยาย่าดู มาเร็ว หม่าม้าจะล้างรถแล้ว หม่าม้าจะล้างรถแล้ว อย่า อุ้ย ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องล้างรถ ไม่ต้อง มีถังยัง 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 อุ้ย บอกหม่าม้าไม่ต้องล้าง นี่ นี่ นี่ถังนะ นี่ถัง ถัง ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวเอาน้ำยาล้างรถให้
น้ำยาล้างรถอยู่นี่นะ นี่ นี่ น้ำยาล้างรถ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง นี่นะ นี่นะ ไม่ต้องล้าง
เป็นจังไดล่ะ บอกแล้ว อย่ามาเล่นกับระบบ เป็นได อย่ามาเล่นกับระบบ บอกแล้ว เฮ็ดลงไป เออ น่ะ นั่นละ คู่ถังที่เอามาน่ะนะ น้ำยาที่เอามาน่ะ คัด บอกแล้ว บอกแล้ว อย่าเล่นกับระบบ เป็นได เป็นได
ครับ ครับ ครับ
เออ อย่ามาเล่นกับระบบ บอกแล้ว เฮ็ดให้มันแล้ว จังซี่นะแม่ล่ะ บอกแล้ว ระบบนี่มัน ระบบมันรุนแรง
พอละ บอละ พอละ เอา เป็นได เรียบร้อยดีบ่ บัดนี้ ใหม่กิ๊กเลย เป็นไดล่ะ ฝีมือเมีย <laughs> เป็นได ฝีมือเมีย อย่าเจอ ขาวสะอาด ไปแล้ว